ครับสวัสดี ตอนเช้ากับพี่น้องชาวสวนยางนะครับ ก็ ถือว่าเป็น ปีใหม่แล้วเนาะสองห้าหกหกก็ยินดีกับทุกท่านที่ หลายท่านก็ประสบความสำเร็จหลายๆอย่างนะครับ แต่ชาวสวนยางเราก็ยังต้องก้มหน้ารับกับราคายางที่ถูกลงมากๆเลยนะฮะ วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับการปิดหรือเปิดหน้ายาง นะครับในช่วงนี้หลายท่านก็อาจจะปิดไปแล้วถ้ามี ภารกิจอย่างอื่น ก็น่าจะหยุดกรีดนะครับเพราะว่าใบยาง เริ่มเหลือง นะครับเริ่มเหลืองเริ่มเอ่อเริ่มแก่นะครับ แล้วก็ร่วง นะครับในช่วง ต้นมกรานะครับ แต่ประมาณปลายมกราเนี่ย ก็คงจะมีหลายท่านที่ปิดหน้ายางเพื่อฟักเพื่อพักฟื้น เพื่อให้ต้นยางได้ ดูแลตัวเองนะครับ แต่ว่า ถามว่า จะปิดช่วงฤดูกาลไหนดีจะปิดช่วงเดือนไหนดีเนี่ย ก็ต้องให้ดูที่ องค์ประกอบของต้นยางว่าเราพร้อม เราเรา จะหยุดเดือนไหนนะครับดูที่สภาพว่าใบมันร่วงหรือยังนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่อายุของต้นยางด้วยถ้า ต้นยางยังเล็กอยู่นะครับ ต้นยางยังเล็กอยู่ อายุเปิดกรีดได้ไม่เกินสามปีเนี่ย เราก็ควรที่จะหยุดพักให้ต้นยางได้ ปรับแล้วก็ดูแลตัวเองเพื่อฟื้นฟูตัวเองนะครับ แต่ว่าถ้า ยางใหญ่พูดถึงยางใหญ่นะยางอายุสิบห้าปีขึ้นไปนะ ก็ยังสามารถที่จะกรีดได้จนใบร่วงหมดแล้วนะฮะ ก็ พอใบเริ่มที่จะแตกยอดเนี่ยเราก็ควรเอ่อก็จะหยุดก็หยุดได้นะครับในช่วงนั้น แต่ก็มีหลายแปลงนะอย่างเช่นของบ่าวโรจน์เนี่ย ไม่ได้หยุดเลยนะครับไม่ได้หยุดเลย ก็จะกรีด ขนาดใบ แตกยอดอ่อนเนี่ย บ่าวโรจน์ยังกรีดอยู่นะฮะแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ต้นยางก็ต้องนำน้ำนำอาหารเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงยอดเลี้ยงใบนะครับเพื่อให้เขาเขียวเร็วนะครับเพื่อให้ใบ เจริญเติบโตได้ดีนะครับแต่ว่าบ่าวโรจน์ก็ไม่ได้หยุดแต่ว่าลักษณะการกรีดเดี๋ยวบ่าวโรจน์จะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งว่ากรีดแบบไหน คือก็จะมีการจัดการดูแล ว่าเราจะกรีดผ่าแล้งเนี่ย เราจะกรีดแบบไหน ที่จะทำให้ต้นยางเราไม่กระทบกระเทือนนะครับบ่าวโรจน์กรีดแบบนี้มาคือไม่ได้พักหน้ายางเนี่ยมาหลายปีแล้วนะ หกเจ็ดปีแล้วนะ ก็ต้นยางบ่าวโรจน์ก็เจริญเติบโตขึ้นไม่มีปัญหาใดๆแต่ก็จะมีกระบวนการจัดการดูแลเพื่อ เพื่อที่จะ ให้ปรับเข้ากับสภาพการกรีดโดยไม่พักหน้านะครับ แต่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ หลายท่าน โดยเฉพาะน้องใหม่มือใหม่นะครับว่าจะถามว่าปิดหน้ายางช่วงไหนถ้าถ้าเป็นยางเปิดไปเนี่ยช่วงนี้กรีด บางบางสวนอาจจะไม่มีน้ำยางด้วยคือหรือได้ผลผลิตน้อยมากนะครับ ก็ เข้ากลางมกรานี้ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆก็ควรที่จะหยุดพักนะครับหยุดพักนะไปเปิดอีกทีนึงก็ดูความพร้อมของใบยางด้วย ถ้าใบยางเราเขียวเข้มแล้วเนี่ยเราก็สามารถเปิดได้ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณเมษานะครับพฤษภาใบยางก็เขียวแน่นอนนะครับ ก็เปิดได้ช่วงนั้นแต่ถ้าจะปิดช่วงนี้นะครับกลางมกรานี้ก็ปิดได้นะครับ ยกเว้นสวนที่ อยากจะลากยาวไปจนถึงใบแตกยอดนะครับก็แล้วแต่นะครับได้หมด โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็จะ นำพาเพื่อนๆมารับชมและรับสาระการเปิดปิดหน้ายาง นะครับเพื่อไม่ให้มีปัญหาเกี่ยวกับการกระทบกระเทือนหรือทำให้ยางโทรมไวเราก็เลือก ดูความเหมาะสมนะครับอย่างใบยังร่วงไม่หมดเราก็สามารถกรีดได้ แต่ถ้าใบหมดแล้ว ก็ให้พิจารณานะครับ แต่ในกรณีที่คนไม่ปิดก็มีก็ได้ครับอย่างสวนบาโรนไม่ปิดหน้ายางเลยนะ <laughs> แต่มีการบริหารจัดการยังไงเดี๋ยวเรามาชมในคลิปต่อไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปกรีดยางสักต้นสองต้นดูนะครับว่า ในช่วงนี้น้ำยางยังออกปกติไหมยังได้ผลผลิตดีไหม เดี๋ยวกรีดเสร็จพรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาดูว่าการให้ผลผลิตในช่วงนี้เป็นอย่างไรครับผม
ช่วงนี้ หลายท่านก็ ก็เกือบจะปิดแล้ว ปิดหน้ายางแล้วนะครับ ถ้า ในกรณีที่ต้นยางเราไม่แก่ยังอ่อนยังเด็กอยู่นะก็ควรที่จะพักรักษาหน้าแล้วก็ให้เขาได้ บริหารจัดการ ต้นนะครับเขาได้ดีก่อน นะครับส่วนต้นยางที่สมบูรณ์แล้วสมบูรณ์ต้นใหญ่แล้วเกินสิบห้าปีไปแล้วเนี่ย ถ้าอยากจะกรีดผ่าแล้ง ก็ถามว่ากรีดได้ไหม ก็ก็กรีดได้นะบ่าวโรจน์ก็กรีดอยู่นะครับแต่ต้อง ดูแลแล้วก็วางระบบให้ดีนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ยางนั้นมีปัญหาหรือโทรมนะครับในขณะที่เรา กรีดนะครับ <coughs> ส่วนบ่าวโรจน์นั้น วิธีการเดี๋ยวบ่าวโรจน์จะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าขั้นตอนการดูแลในการกรีดผ่าแล้งของบ่าวโรจน์เป็นยังไงนะครับแต่ถ้าถามว่าจะปิดหน้ายางช่วงไหน บ่าวโรจน์ก็เห็นควรว่าถ้ายางเรายังเด็กอยู่เนี่ย กลางเดือนมกราก็ควรจะปิดนะครับเพราะว่าใบจะเริ่มร่วงหมดนะครับ แล้วก็ ประมาณสัก เมษาพฤษภานะครับก็ค่อยเปิดอีกทีหนึ่งนะครับส่วนบาโลนั้น ไม่ปิดนะครับ แต่ว่าจะกรีดยังไงจะยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนการดูแล ของบาโลดอีกทีหนึ่งในการกรีดผ่าแล้งนะครับผม อันนี้ก็ได้เวลาอันนี้ก็ขึ้นมีดที่ห้านะครับ เป็นลูกบอลใหญ่ละก็ อันนี้สี่มีดนะครับแล้วก็มีดห้าก็กำลังจะกรีดนี่ครับ มีดห้า ก็เริ่มบรรเลงนะครับ ก็อีกมีดหนึ่งก็จะเก็บแล้วครับหกมีด ก็ถ้าใครจะปิดในช่วงนี้ก็ไม่แปลกไม่มีปัญหานะครับ มกรากลางมกรา นะครับ ก็ในกรณีที่ยางยังเด็กอยู่นะครับแต่ถ้ายางท่านสมบูรณ์ดี บางท่านก็ไปปิดเดือนกุมภาก็มีนะครับ แต่สำหรับบาโลนั้นก็อย่างที่บอกนะครับว่า กรีดจน กรีดผ่าแล้งนะครับแต่ว่าวิธีการ จะกรีดยังไงเดี๋ยวก็มาชมต่อในคลิปหน้าแล้วกันเนาะครับเนาะ สำหรับต้นนี้ นะครับก็ มีดที่ห้าแล้วนะครับอันนี้สามมีดอยู่ในถ้วยใหญ่นะฮะ สองพัน ซีซี อันนี้สองมีดอยู่ในถ้วยพันซีซีนะครับ ก็จริงๆถ้าเป็น ถ้วยพันซีซีเนี่ยมีดเดียวเต็ม สำหรับต้นนี้นะครับต้นที่ออกดีในช่วงนี้ก็ยังออกอยู่นะฮะ โดยช่วงนี้ที่ ที่แตกต่างก็คือ อ่ายางมันข้นไวนะครับคือความหมายคือว่าเปอร์เซ็นต์ยางมันจะจะมีมากนะครับเพราะว่าน้ำเลี้ยงน้อยมากเลยตอนนี้นะครับเพราะว่าคนแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะครับก็ข้นแล้วนะครับ ก็คือในช่วงนี้ยังให้ผลผลิตได้อยู่นะฮะ สำหรับต้น ยาง ของบาโรดนะครับ ถึงแม้ใบจะเริ่มเหลืองเลยเห็นไหม แต่ว่าก็ยังให้ผลผลิตได้ตลอดนะครับ เราไปดูต้นอื่นครับ ต้นที่ออกไม่ดีเนี่ยก็จะได้ประมาณครึ่งถ้วย ต่อมีดนะฮะ ก็ เป็นเช้าที่หก เช้าที่ห้านะครับ ก็ยังไหลอยู่นิดๆแต่ว่าคิดว่าก็คงจะหยุดแล้วล่ะ ก็ ดูนะครับบาโรจะหยอดกดดูว่า มันจะ เป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวก็ข้นละ ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำเลี้ยงเลยนะฮะ อันนี้คือต้นที่ออกไม่ดีก็จะได้ประมาณครึ่งถ้วย นะครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับต้นที่ออกไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าข้นเร็วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คนสองสามครั้งก็ข้นละ อันนี้คือเช้ามีดที่ห้านะครับ ก็ถือได้ว่าผลผลิตในช่วงนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับยังได้ดีอยู่ แต่อากาศเย็นมากนะฮะถ้าอากาศเย็นมากเนี่ยบ่าวโรจน์ยอมแพ้เลยนะฮะเพราะว่ามีผลกระทบการไหลแน่นอน นะครับ ยังไงก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เข้ามารับชมคลิปตลอดนะครับผม ก็ใครที่จะปิดก็ดูที่ความเหมาะสมถ้าใบ หมด หมดแล้วเนี่ยอย่างช่วงนี้กำลังร่วงเนี่ยถ้ายางอ่อนก็ปิดได้เลยนะครับ สำหรับบ่าวโรจน์คิดว่านะแต่สำหรับ คนอื่นจะคิดยังไงบ่าวโรจน์ไม่รู้แต่ว่าสำหรับบ่าวโรจน์นั้น ไม่ปิดนะครับ ขอบคุณครับ